สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งแหมละเจ้า ก็จะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสำหรับหนึ่งถ้วยนะเจ้า ทำกินเองที่บ้านเนาะหรือว่าทำขายก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหอมเจียวที่แม่กิ๊ฟตำไว้นะเจ้า แล้วก็จะทอดในน้ำมันอ่อนๆนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า กับมันคนเนาะ หอมเจียวของเฮาก็สุกเหลืองได้ที่แล้วเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะตักใส่ถ้วยเลยเจ้า หอมเจียวก่อมต้องกรองเอาน้ำมันออกนะเจ้า ใส่ไว้ทั้งน้ำมันเลยเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่หอมเจียวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า ใส่น้ำมันลงไปตัวเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำนะเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะเจ้า ซอสปรุงรสเจ้า ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเจ้า น้ำปลาหนึ่งเยาะเจ้า หรือว่าหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็น้ำส้มสายชูนะเจ้า นี่ หนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะเจ้า คือว่าบ่ถึงเกิงเนาะบ่ถึงเกิงช้อนโต๊ะนะเจ้า น้ำตาลทรายเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะเจ้า ถั่วดินป่นนะเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า เพิ่มความนัวเนาะ กุ้งแห้งนะเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะเจ้า พริกป่นนะเจ้า ปลายช้อนเนาะ ถ้าใครบ่กินเผ็ดเตือนนะเจ้า ก็บ่ต้องใส่พริกป่นเตือนนะเจ้า เอาใส่ตอนเฮาปรุงกินทีหลังก็ได้เนาะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะเจ้า แล้วเราก็พักไว้ก่อนเจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปลวกผัก ลวกเส้น ลวกจีนนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนก๋วยเตี๋ยวแห้งของเฮานะเจ้า มีเครื่องปรุงหลากหลายเนาะ ตะกี้ลวกผักไปนะเจ้า ลืมถ่ายวิดีโอนะเจ้า อันนี้เราก็จะลวกเส้นมีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยนะเจ้า ถ้วยน้ำซอสของเฮานะเจ้า ใส่ลูกจิ้นลงไปเจ้า ลวกหมูนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูมักนะเจ้า จะมีติดมันอยู่หน่อยๆ เพราะว่าเหลือจากทำหมูกระทะนะเจ้า สามารถใช้หมูสันนอกได้เนาะ ก็จะนุ่มนะเจ้า พอลวกหมูสุกแล้วก็ตักขึ้นเลยเจ้า หมูเนี่ยก็จะพักใส่จานอีกอันไว้ก่อนนะเจ้า ถ้วยเนาะ <laughs> อูผิด อ่า ลูกจิ้นร้อยตัวแล้วก็สุกแล้วเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปิดเตาแล้วเจ้า ตักใส่ไว้กับจิ้นเนาะ นี่ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเจ้า แต่งหน้าเห็นน้อยเนาะ ใส่กุ้งแห้ง ถั่วดินป่นแหมน้อยเจ้า มะนาวนะเจ้า หอมเจียวนะเจ้า ใส่ลูกจิ้นลงไปเจ้า ใส่จิ้นหมูลงไป อันนี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟเวลากินนะเจ้า เขาก็จะบีบมะนาวลงไปเจ้า มักส้มก็บีบมะนาว ถ้าบ่มักก็บ่ต้องบีบ อ่า คลุกเข้าเลย ถ้าเป็นเส้นเล็กเนาะ คือแนะนำให้คลุกก่อนนะเจ้า คลุกเส้นเหียก่อนเนาะ น้ำซอสคลุกเส้นให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยอันใส่ผักใส่ลูกจิ้นใส่หมูเนาะ เพราะว่าเส้นอาจจะติดกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นบะหมี่เนี่ยเส้นจะบ่ติดกันนะเจ้า อืม เดี๋ยวก็ขอปืดจีนปืดหยังมาตกแต่งให้น้อยนะเจ้า นี่เจ้า นี่ มาชิมก๋วยเตี๋ยวแห้ง มาเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวแห้งกันเจ้า กิบจิ้มก่อนเนาะ โอ้ จิ้มกำใหญ่เกิน อืม สูตรที่บ่ใส่ซอสพริกนะเจ้าก็จะนัวๆกว่านะเจ้า แล้วแต่คนมักเนาะ อืม คล้ายๆผัดเส้นหมี่เหลือง อืม มันกินเส้นครับ มีคนมาก่อกวนแล้วเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้าแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ